สามารถที่จะโทรหาเรียกคนมาช่วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บ Channel ค่ะ
คุณแม่คุณแตงโมแล้ว
เลิกงานแล้วก็เลยนั่งทำคลิปนิดนึงค่ะ
บอกว่าจริงๆไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขคดี
ก็
แต่เอามาเป็นคดีพิเศษได้นะ
เช่นเคยค่ะ รอบๆห้อง
ส่วนทางผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีที่รับผิดชอบคดีนะคะพันตำรวจเอกจารุ
จริงๆก็อยากให้เห็นมากกว่านี้แหละแต่ว่า
ค่ะพูดถึงประเด็นเรื่องเคสคือเมื่อวานนี้มันมีข่าวว่า
คุณหมอท่านไม่อนุญาต ก็เลยทำเท่าที่ทำได้
อยากให้เข้าร่วมความทุกข์กันมากเลยทั้ง5คนท่านผู้กำกับ
อยากจะนำเสนอการ
ชี้แจงไปแล้วว่าคดีนี้ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าการสอบปากคำและผู้ที่โดนกัน
ดูแลคนแก่ทำยังไงให้เขาอยู่กับเราได้นาน
ให้ ตำรวจนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ตำรวจนำไปใช้เป็นข้อมูลทางคดี
ๆ อยากจะนำเสนอทุกอย่าง
เรื่องการเพียงแพ้เพียงแค่สิ่งเดียวที่สร้างความเชื่อมั่น
เอาประสบการณ์ในการทำงานของตัวเองมาเล่าสู่กันฟัง
ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะชี้คำสารภาพ
เผื่อบางคน
พรุ่งนี้นะคะ9 โมงเช้าคุณแตงโมโรเบิร์ต
ต้องการไปทำงานดูแลคนแก่คนป่วย
ตัวที่โรงพักสภ. เมืองนนทบุรีนะคะเพราะว่าพบตำรวจร่วมสอบปากคำ
นำไปใช้ใน
ตัว9 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ชีวิตในการทำงาน
จริงๆมันจะมีเรื่องของสถานปฏิบัติ
แต่ว่ามันไม่ได้เห็นนะว่า ช่วงที่เรา ปฏิบัติต่อคนป่วยคนไข้ ต้องทำยังไง ทำแบบไหนอะไรยังไง อยากจะนำเสนอทุกอย่างในช่วงเวลานั้น แต่ว่า มันทำไม่ได้ เพราะว่าคุณหมอท่านไม่อนุญาตให้ เอาลงใน ช่อง YouTube เผยแพร่เป็นสาธารณะ เราก็ต้องทำตาม ที่ท่านบอก ก็เลย <laughs> ทำได้เท่านี้ค่ะ มันเลยยังไม่มีคอนเทนต์ ที่แตกต่าง ทำให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะว่าป้าจุ๊บทำงานแบบปิด คือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ จะไปได้ก็ มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องหรอก คือเราต้องแอบไปอย่างนั้นน่ะได้ แต่ว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญจริงๆน่ะ ก็ไม่อยากไปไม่อยากออกไป แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็แวบนิดนึง อย่างนั้นน่ะ ไม่เกิน 20 นาทีต้องรีบกลับ เพราะว่าเรา <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี คือมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีอะนะคะเพื่อนๆ ที่เราทำอย่างนั้น แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นบ่อย เพราะว่า มันรู้สึกผิดในใจ มันเป็นการทำงานที่แบบ ไปไหนไม่ได้เลย ที่ป้าทำอยู่ตรงเนี้ย จะมาทำงานเคสนี้เราต้องยอมรับในตรงนี้ได้ ถึงจะทำงานที่ตรงนี้ได้ คือถ้าสมมติว่าป้าจุ๊บลาออกจากตรงนี้ คนที่จะมาทำงานต่อจากป้าต้องยอมรับ เงื่อนไขข้อนี้ให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็คือ ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่า คุณหมอเขาจะต้องถามเราก่อนว่า ถามถึงสถานภาพของเราว่าอยู่ เป็นยังไงมาแบบไหน สามีแฟนยังอยู่ด้วยกันไหมถ้าอยู่ด้วยกันท่านก็ไม่จ้าง เพราะว่า จะต้องพะวง แต่ในเรื่องนั้น คือป้ามาทำงานตรงนี้ก็คือป้าไม่ได้มีแฟนเนาะ เลิกกับแฟนมา 8-9 ปีแล้วป้าก็ ยอมรับข้อเสนอตรงนี้ได้ก็เลยได้มาทำงานกับคุณหมอท่านที่นี่ ก็อยู่มาหลายปีแล้ว อยู่มาหลายปีแล้วล่ะ เหนื่อยแต่ก็ต้องอดทนค่ะ มันก็โอเคค่ะ ถ้าเราไม่ลอกไม่คิดมากก็อยู่ได้ เอา แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพอดีคุณยายท่าน มีอาการสำลัก เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตขอตัวไป ดูคุณยายแป๊บหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ